รวยๆนะ สุขภาพแข็งแรงหลวงพ่อครับอยู่ติดตามหาย
ไอ้บ่เหมือนกันแต่รักมันเป็นตายบ่
ปีใหม่นะพ่อ ติดตาม
กินมาแน่
เหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวพระน้องกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นั
คร บ
โต
ขอบคุณครับ
เจ้าไปดี แม่นจริงสันใดกลั้นใจทนเอาจบเท่ยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ห้องซอยกันครับ โยกแบบเท่ๆอย่างออกกันเองฟังสอง ยินดีน้ำบอกกับเขา มือเจ้าเอาเศร้า
เดี๋ยวนี้ทำบุญก่อนนะ
ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สูง จบแบบ ไปเด้อ เป็น สิลงหัวใจ สบาย ขอเสียงจากกรุงเทพได้ได้กรุงเทพอยู่ใส่นอนได้กรุงเทพมาอย่าพี่อย่าน้อง ร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันครับช่วงดีปีใหม่ครับ รักษาสุขภาพดีมีแห้งน้ำกันนะครับเด้อ
ขอบคุณครับเนี่ย รวยๆสุขภาพแข็งแรงวันปีใหม่นะครับโอ้
โอ้รอรอมาได้ยูทูบอีกเนาะ เอาไม่ได้ครับเอาน้ำเดียว ทำบุญน้ำกันห้อง
นะพี่นะพี่ครับ
เจ้าสิไป กับห้องเจ้าใจเหตุผลอยู่มา ได้กาพระดองกองตรงเสียดป่า บนที่นาลากลายเป็นโต
ขอบขอบคุณหลายเนี่ยขอบคุณนะพ่อขอให้พ่อปังปังร่ำรวยนะครับทำบุญด้วยกันพ่อ ขอบ
ยังมียี่ห้ออีสานในโค้งที่โอบนคุณพ่อรวย
ครับ
กรุงโบราณโอบกอดหัวใจอีสานโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
พ่อขอพรครับปีใหม่นี้ขอพรหน่อย ขอพรจากหลวงพ่อหน่อย
โอ้
หลวงพ่อกวดให้หน่อย
ขอให้เงินรวยๆร่ำรวยร่ำรวย
ครับ ครับ
งานที่เหลือก้าวหน้า
ครับ
ขอให้เฮงรวย รวยรวย สาธุสาธุ
หลวงพ่ออวยพรให้ผมหน่อยครับ
เนี่ย ไหนทีวี
ครับ
ทำได้ป่ะอยู่ คนบ้านไหนเนี่ยเกษตรป่ะ เกษตรเนี่ย
ครับ
โอ้ใจตลอดตะบอนน้อยบ่ตอนว่า น้อง โอ้ ลอยให้น้องบ่ลื
ขอบคุณครับ
ม
เปิดกล้องหน้าไว้เลยครับ
ให้น้องตา หากว่านางมาลูกเยอะ
ขอบคุณครับ
แล้ว น้องที่ลงดี
ตัวจริงน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เพราะหนูติดตามพี่อยู่
ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญนะ
ย้อนย้อนก่อนย้อนกันเด้อน้องนี่น้องแม่เด้อคนจะอีดอกไอ้ใจเจ้าเช้าเรื่องบุกได้อ้อยบ่มีคนผู้คนอ้อยจะกอดเองใจเสมออ้อยกันบ่จะกอดเองใจเสมออ้อยกันบ่
อนุโมทนาบุญครับ
ยังหัวยังแล้ว
เลขาเลขา
หัวใจกีฬายังงงแม่แม่ต้องแก้ไปยังเย็นแดงแดงใจยังแดง
มาหนึ่งพันบาทเยอะเยอะที่สุดอ่ะ
กู
อนุโมทนาบุญนะครับแม่
ยังหัวใจยังอาการอกตั้งใจตีน่าแก่พี่ผู้บรรทัดเส้นเห็นใจที่เป็นคนได้ยินหรือเป็นผมลงจักตั้งไว้ขอแอบแอบเปิดจักตั้งไว้เป็นขอแอบตั้งก็จึงมาใส่ตั้งเลยเกิดว่านอนเกี่ยวมาตอนเกี่ยว
อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับเป็นปีที่ดีนะครับสุขสันต์วันปีใหม่เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ พี่โตดิวได้จะเต็มปากเลยอ่ะ แต่คนจะ
เดินได้ครึ่งเดียว
ได้แต่คนจะ
สุดยอด
คนทำบุญเยอะมากทุกคน
ใช่ใช่
วันนี้อนุโมทนาบุญนะครับนี่
โอ้สุดยอดครับ
อนุโมทนาบุญนะครับ
อันนี้เดินได้ครึ่งเดียว
พี่โจพี่โจมีนี่ด้วยนะ
ว้าวพี่ดิวมีแบงค์พันด้วย
ใช่
ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่ดิวด้วยวันนี้มาชมหมอลำไม่พอมาร่วมทำบุญกับทางวัดอีกต่างหากรวยแล้วรวยอีกเฮงเฮงดังดังปังปังพี่ดิว
อ้อมเลยพี่ มีใครอยากได้หวยไหมครับ
อ่า
ว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวเราเรารอรอดูยอด
ในบาทพี่ดิวเท่าไหร่ใครอยากรู้กดหนึ่งในบาทพี่ดิวเท่าไหร่ นี่ครับ โอ้แต่ว่าบาทนี่แน่นนะ
บาทนี้ดู เยอะกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะนับยอดกันนะครับ
นี่นี่นี่
อนุโมทนาบุญนะครับกับชาวท่าตูมนะนะครับ นี่เลย ชาวท่าตูมร่วมบุญกันเยอะมากนะครับอนุโมทนาบุญปีใหม่นี้น้องพี่โจก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับเพลงปังดังรวยนะครั
ครับ
บ
ได้ยินอยู่แล้วไกลขนาดนั้นไม่ไม่ ไกล
คุยเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามานับกันว่าเฉพาะบาทพี่ดิวได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพี่น้องว่าวันที่สองมกรามาลุ้นเอาครับว่า ขายสามตัวอ่า